โอ้ โอ้ มันเป็นที่ทำเดี๋ยวนี้ความเป็นฉันไม่เที่ยวใช่ไหม ทำไมฉันจึงดีแต่ฉัน ที่เสียใจ เธอจะทิ้งในจำที่ฉัน มีแต่ฉันเดียวเธอร้าย มันทำให้ต้องทำหน้า ทุกอย่าง พยายามเป็นเยอะแล้วพยายามเป็นเยอะแล้วแต่มันเป็นดังจะพามด้วยคันไม่เข้าใจ ทำไมฉันทั้งคนเดียวฉันเดือนนี้ได้ไม่ว่านานเท่าไร ทำไมฉันคนเดียวที่ฉันไม่ค้าง มาที่นี่รักใคร แต่ไม่ใช่ฉันจะมีฉันเรื่องเดิมยังยิ้มไม่ได้ เธอออกเดินทางตั้งแล้วแต่ไกล นั้นไม่ได้ไปไหน คง แล้วเธอเหลือเขา เธอนั้นรักกันมาใช่ไหม เป็นความรักที่มันจึงเจย ได้มัน อย่าทางฉันไม่เคยตอบไหม มันใหญ่ไหมไปเจออย่างฉัน จากคนที่คนทาแล้วฉันเป็น พยายามจนเยอะแล้ว พยายามจนจะไปแล้วเธอยอมที่ชอบหรือคัน ไม่เข้าใจ ไม่เป็นฉันคนเดียวจะยืนไม่ได้จะไว้นานนานเท่าไร แต่มันคือฉัน คนเดียวที่จริงที่ทาง นั้นตัวฉันรักใคร ทำไมมีฉันที่เดินโดนเดิมเดิมที่รักลืมยิ้มไม่ได้ เธอออกเดินทางถึงแล้วถึงไกล ฉันไม่ได้ไปไหน โอ้ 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 จะเป็นฉันคนเดียวจะลืมไม่ได้ไม่ไว้นานเท่าไร ทำไมเป็นฉันคนเดียวที่ฉันจะทางมองจนมันรักใคร ทำไมฉันจึงเดิมฉันดื้อเดิมที่รักเราอีกไม่ได้ เธอออกเดินทางจะแล้วถึงกัน ฉันไม่ได้ไปไหน